ก็สวัสดีนะครับในช่วงสุดท้ายอันนี้เป็นท้ายสุดจริงๆนะครับสำหรับนักเรียนนะครับในหน่วยการเรียนรู้นะครับในการจัดการเรียนรู้ในหน่วยที่3นะครับในเรื่องของเทคนิคการวาดภาพ นะครับด้วยเทคนิคผสมนะครับ สำหรับ สรุปนี้นะครับครูก็จะได้นำมา ใช้ในการสรุปนวัตกรรมด้วยนะครับเพราะว่า ช่วง ที่ผ่านมานะครับทาง ประเทศไทยของเรานะครับซึ่งได้ประสบปัญหานะครับเรื่องเกี่ยวกับ สถานการณ์ โรค ติดต่อนะครับโควิด -19 ที่ผ่านมาก็ มีการ จัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่นะครับในรูปแบบใหม่ ก็จะมีในส่วนของ สื่อนวัตกรรมสตรีมมิ่งนะครับที่จะ ได้มาช่วยนะครับ ในการอำนวยความสะดวกนะครับสำหรับนักเรียนที่อยู่ที่บ้านนะครับไม่สามารถมา โรงเรียนได้นะครับไม่สามารถมาสถานศึกษาได้ในส่วนที่อยู่ในสถานศึกษานะครับก็สามารถนำกลับไปดูที่บ้านก็ได้เหมือนกันนะครับนำลิงก์นะครับที่ครูได้ ทำให้กับนักเรียนนะครับทำ หรือว่าในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับในเรื่องต่างๆนะครับให้กับนักเรียนนะครับนักเรียนก็จะได้นำกลับไปนะครับในการใช้สื่อนวัตกรรมสตรีมมิ่งนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์ อย่างสูงนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าในการควบคุมโรคนะครับ เราจะไปออกไปที่ไหนนะครับก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเราก็จะได้อยู่ภายในบ้านของเรานะครับในการเก็บตัวนะครับหรือว่าในการกักตัวนะครับ เพื่อจะไม่เสี่ยงต่อการ ติดต่อนะครับหรือว่ารับเชื้อโรคมานะครับ ในส่วน การสตรีมมิ่งนะครับ จริงๆที่ผ่านมาก็ถือว่า เป็นสื่อนวัตกรรมนะครับที่มีการ ใช้มานานค่อนข้างที่จะพอประมาณนะครับหรือว่าประมาณหนึ่งนะครับ ในส่วนของการ ใช้สตรีมมิ่งเรื่องของเกี่ยวกับการโฆษณานะครับหรือว่าการค้าขายนะครับออนไลน์ต่างๆวันนี้ครูก็ มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้จะทำสื่อนะครับนวัตกรรมสตรีมมิ่งเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในวิชาศิลปะนะครับเพื่อ อำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนนะครับ เทคนิคนะครับ การวาดภาพด้วยเทคนิคผสมนะครับตามที่ ครูนะครับตามที่ครูได้สอนให้กับนักเรียนนะครับทั้ง4ชั่วโมงนะครับเริ่มตั้งแต่การ เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการวาดภาพด้วยเทคนิคผสมนะครับ หลังจากนั้นก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการวาดภาพเทคนิคผสมแบบการวาดลายเส้นนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานนะครับการ วาดภาพต่างๆนะครับ ในงานศิลปะนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการวาดภาพด้วยสีน้ำและก็อันสุดท้ายก็จะเป็นการวาดภาพด้วยสีโปสเตอร์นะครับ ตาม ที่ครูได้ให้นักเรียนนะครับ ได้ศึกษานะครับ แล้วก็ได้ ทดลองนะครับ ฝึกฝนในการ วาดภาพลายเส้น วาดภาพสีน้ำและวาดภาพสีโปสเตอร์นะครับ คลิปนะครับที่ครูได้ทำการให้นักเรียนได้ดูนะครับ ในการฝึกวาดภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ฝึกวาดภาพแบบลายเส้นนะครับ การวาดภาพแบบวาดสีน้ำนะครับ การวาดภาพด้วยสีโปสเตอร์นะครับ ก็ถือว่า เป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าครูก็ได้ ศึกษานะครับ ครูก็ได้ศึกษาแล้วก็ได้ เทียบเคียงกับเนื้อหานะครับ ในการที่จะนำมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะครับ เพื่อจะให้นักเรียนได้เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับ เพราะว่าการ ฝึกนะครับ การฝึกนะครับ ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญแต่สำคัญกว่านั้นก็คือความเข้าใจนะครับ นักเรียนก็จะมีความเข้าใจนะครับ เกิดการเข้าใจก่อนที่จะ ได้ฝึกลงมือทำนะครับ หรือว่าฝึกวาดนะครับ คลิปต่างๆที่ครูได้มอบให้กับนักเรียนนะครับ ที่ครูได้สรรหาให้กับนักเรียนก็หลังจากนี้นะครับ ถ้าใครที่ ลืมนะครับ หรือว่าอยากจะฝึกนะครับในการวาดลายเส้น หรือว่าการวาดสีน้ำหรือว่าการวาดด้วยสีโปสเตอร์นะครับ นักเรียนก็สามารถเปิดไปดูได้นะครับ เพราะว่าครูก็ได้ฝากลิงก์ไว้ให้กับนักเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่ ครูได้ ให้นักเรียนนะครับ ได้ให้นักเรียนไปศึกษาข้อมูลนะครับ หรือว่าครูได้ยกตัวอย่างให้กับนักเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพลายเส้นนะครับ วาดภาพลายเส้น การเตรียมอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ เมื่อเราไม่มีอุปกรณ์หรือว่าอุปกรณ์ของเราไม่ครบ เราก็จะเกิดอุปสรรคนะครับในการ ทำงานหรือว่าในการสร้างสรรค์ในงานศิลปะนะครับสำหรับอุปกรณ์ในการวาดภาพแบบลายเส้นที่ได้เห็นกันอยู่ทั่วไปก็จะประกอบไปด้วยกระดาษนะครับ ดินสอนะครับยางลบแล้วก็ เทปกาวนะครับสำหรับแปะกระดาษไว้นะครับ ยึดกระดาษให้ติดกับพื้นกระดานนะครับ หรือพื้นไม้อัดนะครับ เพื่อง่ายต่อการ วาดภาพนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ สีน้ำนะครับ สีน้ำที่เราได้เรียนกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดอุปกรณ์นะครับ การเตรียมอุปกรณ์ ก็จะมีในส่วนของสีน้ำนะครับ มีพู่กัน มีกระดาษนะครับ มี จานนะครับ จานสีหรือว่า ใส่ที่ใส่ผสมสีนะครับ แล้วก็ ถังน้ำนะครับ 5 อย่างนี้ใน อุปกรณ์การวาดสีน้ำนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของสีโปสเตอร์นะครับ สีโปสเตอร์ก็จะมีสีโปสเตอร์แบบขวดนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นสีโปสเตอร์แบบบีบนะครับ ที่สำคัญก็จะมีพู่กันนะครับ พู่กันขนาดต่างๆ ที่เราจะได้นำมาสร้างสรรค์ในงานศิลปะนะครับ ในการวาดสีโปสเตอร์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็จะเป็นในส่วนของจานผสมสีนะครับ จานผสมสี ที่เราจะได้นำมา จัดนะครับ จัดสร้างสรรค์งานศิลปะนะครับ การฝึกวาดนะครับด้วยเทคนิคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพลายเส้น การวาดภาพ สีน้ำนะครับ การวาดภาพแบบสีโปสเตอร์นะครับ ด้วยเทคนิคต่างๆนะครับ เราก็จะได้นำมาผสมกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เขาจึงเรียกว่าการวาดภาพด้วยเทคนิคผสมก็คือการผสมผสานนะครับ ระหว่าง เทคนิค ทั้ง 3 เทคนิคนะครับ รวมเข้าด้วยกัน จึงเกิดการผสมผสานให้เกิดงานศิลปะอย่างลงตัวนะครับ สำหรับใบงานนะครับที่ครูได้มอบให้นะครับ นักเรียนก็ได้นำมาส่งครูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ครบกัน ในส่วน ใบงานนะครับ ครบกันหมดทุกคนทุกส่วนนะครับ ก็ขอขอบใจนักเรียนนะครับ ที่ได้ให้ความสำคัญในวิชาศิลปะ หรือว่าในวิชาที่คุณครูได้ทำการเรียนการสอน หรือว่าจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับเทคนิค การวาดภาพนะครับ โดยการใช้เทคนิคแบบผสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวาดแบบลายเส้นนะครับ การวาดภาพด้วยสีน้ำ และการวาดภาพโดยใช้สีโปสเตอร์นะครับ ในส่วนนี้ นักเรียนก็ได้ ทำการเรียนรู้นะครับทำการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการ เรียนรู้จากในหนังสือนะครับ ได้ดูคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ได้ฝึกลงมือปฏิบัติจริง ๆนะครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่สำคัญนะครับ หลังจากนี้ตามที่ครูได้เคยกล่าวไว้ว่า นักเรียนก็จะได้นำนะครับทักษะต่างๆ เหล่านี้นะครับ เพื่อนำไปต่อยอดไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้นะครับในระดับที่สูงๆขึ้นไป หรือว่าจะนำไปเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพในวันข้างหน้า ถ้าคนไหนที่สนใจที่จะเป็นศิลปินเกี่ยวกับงานศิลปะ ก็ขอให้นักเรียนที่จะไปเรียนต่อหรือว่าจะ นำไปเป็นอาชีพก็ขอให้นักเรียนได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตในเรื่องของงานศิลปะด้วย ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ